สวัสดีครับ มาพบกับเต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้อีกแล้วนะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Pactive นะครับผม นี่เลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า สวยๆเลย สีขาวสดสดใสนะครับ สีขาวสดใสเลยนะครับ ปี สิบเก้า นะครับ ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับได้เป็นสเกิร์ตนะครับ ชุดแต่งข้างหน้านะครับ ไฟตัดหมอกเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ นี่ครับ แม็กกันรอยเดิมเลยนะครับ โลโก้ไฮแลนเดอร์นะครับ สวยๆเลย มือจับโครเมียมเงาวับเลยนะครับผมตัวนี้ได้ติดมากับตัวรถเลยนะครับ รถสภาพสวยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่โลโก้ Isuzu นะครับผม Z Pactive นะครับผม ดี ดี ไอ สวยงามเลยนะครับ สีขาวมุกนะครับคันนี้น่าจะเป็นสีขาวมุกนะครับ สวยๆเลย นี่ครับภายในนะครับ สวยงามเลยนะครับ เป็นเบาะหนังกว้างขวางนะครับ ใส่คาร์ซีทได้เลยนะครับผมตัวนี้ โทนสีดำภายในเบาะหนังสีดำสวยเลย นี่ครับเกียร์ออโต้เบาะไฟฟ้าสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ออโต้นะครับ Isuzu D-Max นะครับ Z Pactive นะครับ ตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เกียร์ออโต้ สี่ ประตูเด้อ